สวัสดีค่ะนักเรียน Good morning student สวัสดีนักเรียนนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้นะคะครูตาลจะมา สอนออนไลน์ในรูปแบบคลิปวิดีโอนะคะ ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ครูตาลนะคะสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูตาลก็เตรียมเนื้อหานะคะมาให้กับนักเรียนพร้อมแล้วนะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะครูตาลจะ เริ่ม พอยให้นักเรียนเลยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเนื้อหาของเรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะโดยเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะซึ่งวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะนักเรียนจะมีขั้นตอนหรือวิธีการที่เราใช้เพื่อศึกษาค้นคว้านะคะแล้วก็เรียบเรียงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะทางประวัติศาสตร์จากหลักฐานต่างๆได้นะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะจะช่วยให้นักเรียนนะคะได้ข้อมูลหรือเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะที่มีความถูกต้องเที่ยงตรงและก็สมบูรณ์นะคะ รวมถึงจะมีความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถนำเอาวิธีทางประวัติศาสตร์นะคะมาใช้ในการศึกษาค้นคว้า ประวัติศาสตร์ต่างๆของชาติหรือของท้องถิ่นได้นะคะโดยมีวิธีการศึกษาเนี่ยทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดู 5 ขั้นตอนนี้กันนะคะว่าถ้าเราต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับ วิธีการทางประวัติศาสตร์หรือการศึกษาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับท้องถิ่นของเราเนี่ยเราจะต้องนำ5วิธีนี้ไปทำอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะนักเรียนนี่คือขั้นตอนที่1นะคะขั้นตอนที่1ก็คือการกำหนดหัวข้อที่เราสนใจนะคะ นักเรียน จะกำหนดหัวข้ออะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนสนใจที่จะค้นคว้า หาความรู้นะคะในหัวข้อนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นเลยสถานที่ที่ต้องการจะศึกษามีประวัติความเป็นมาอย่างไร นักเรียนอาจจะบอกว่านะคะ สถานที่ หลุมเมืองของจังหวัดปราจีนบุรีมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะหรือตัวอย่างที่2นะคะชื่อสถานที่ที่มี ชื่อสถานที่ที่มีที่มาอย่างไรนะคะเช่น เมืองเก่าตลาดเมืองเก่ากบินทร์บุรีนะคะมีที่มาอย่างไรนะคะประมาณนี้เนาะการกำหนดหัวข้อขึ้นมานะคะ แบบที่3ค่ะสภาพความเป็นอยู่ของคนในสมัยรัชกาลที่5เป็นอย่างไรอันนี้เขายกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าวิธีการกำหนดหัวข้อเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะต่อมาค่ะนักเรียนจะเป็นขั้นตอนที่2นะคะคือการรวบรวมหลักฐานค่ะ เป็นการรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะคะที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนะคะที่เราเนี่ยมีความต้องการที่จะศึกษาค้นคว้านะคะหลักฐานเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2รูปแบบนะคะรูปแบบที่1ก็คือเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะหลักฐานชั้นต้นเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นร่วมสมัยกับบุคคลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นๆนะคะเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นจริงนะคะเช่นหลักฐานที่ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์สมัยอยุธยานะคะที่มีมากมายเลยในปัจจุบันนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายพระราชพงศาวดารนะคะอันนี้นักเรียนน่าจะเคยได้ยินในวิชาในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์มาแล้วนะคะ รวมถึงบันทึกประจำวันภาพถ่ายแถบบันทึกภาพแถบบันทึกเสียงหนังสือพิมพ์เอกสารราชการสถาปัตยกรรมของพระที่นั่งอังคารบ้านเรือนใน อังคารบ้านเรือนนะคะในรูปแบบของตะวันตกนะคะนักเรียนอาจจะพอรู้จักหลักฐานประเภทนี้มาบ้างแล้วนะคะใน วิชาประวัติศาสตร์เนาะนี่ก็คือหลักฐานชั้นต้นนะคะ หลักฐานชั้นต้นนะคะของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยเป็นหลักฐาน ร่วมสมัยของบุคคลใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ในอดีตนะคะของท้องถิ่นนะคะก็ ยกตัวอย่างเช่นนะคะในท้องถิ่นของเราก็คือเป็นเอกสารทางราชการนะคะ ที่อยู่ใน จังหวัดนะคะของแต่ละจังหวัดที่มีนะคะโบราณวัตถุนะคะที่พบเห็นในแต่ละเขตจังหวัดนะคะโบราณสถานนะคะ รวมถึงที่สร้างในท้องถิ่นเราด้วยนะคะโบราณสถานต่างๆถ้าเป็นจังหวัดกบินทร์บุรีนะคะก็จะเป็นเช่นวัดหอยของเราเนาะ ที่เราพบเห็นนะคะต่อมาค่ะจะเป็นหลักฐานชั้นรองนะคะหลักฐานชั้นรองเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่สร้างขึ้นในภายหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีข้อมูลนะคะหลักฐานชั้นต้นเช่น หนังสือบทความนะคะหรือการบันทึกความทรงจำนะคะหลังที่จะ เกิดเหตุการณ์นั้นๆแล้วนะคะ เช่นนะคะตัวอย่างเช่นอนุสาวรีย์ชาวบ้านนะคะบางระจันนะคะที่เราพบเห็นนะคะเป็นรูปปั้นนะคะ เพื่อให้กับคนไทยเนี่ยได้เข้าไปสักการะนะคะไหว้กราบไหว้นะคะลูกค้านะคะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะที่เราได้ไปเห็นได้ไปเรียกร้องสิทธินะคะความเป็นธรรมนะคะจาก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะที่เรายังพบเห็นกันอยู่นะคะนี่ก็คือการสร้างขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนนอกจากนี้นะคะในบางท้องถิ่นเนี่ยยังมีตำนานหรือเรื่องเล่านะคะต่อๆกันมาด้วยเกี่ยวกับความเป็น มาของท้องถิ่นนะคะที่มี ชื่อสถานที่ต่างๆที่สำคัญนะคะมันก็จะออกมาในรูปแบบของตำนานหรือเรื่องเล่านะคะการพูดต่อๆกันมาของ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยนั้นๆนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังสักหนึ่งตำนานนะคะอย่างเช่นตำนาน จามเทว วงศ์นะคะเกี่ยวกับการสร้างอาณาจักรของหริภุญชัยนะคะอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะก็จะเป็นการเล่าต่อๆกันมานะคะจน ผ่านการเล่าผ่านการเขียนเป็นบทความเอามาทำเป็นหนังนะคะก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะอีก4ข้อเลยนะคะนักเรียนก็สามารถศึกษาได้จากพอยต์ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนจะเป็นขั้นตอนที่3ค่ะจะเป็นการตรวจสอบหลักฐานนะคะเป็นการตรวจสอบหลักฐานที่หามาได้ ว่ามีความถูกต้องมีความน่าเชื่อถือไหมนะคะข้อมูลที่ได้มาเนี่ย ได้มาจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงหรือเปล่านะคะถ้าจริงนะคะมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะเพื่อเอามา ตรวจสอบนะคะหาข้อถูกต้องนะคะหลักการที่ถูกต้องแล้วก็ สิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะคะก่อนที่เราจะเอามาตีความต่อนะคะและขั้นตอนที่4ค่ะนักเรียนจะเป็นขั้นตอนของการตีความหลักฐานนะคะก็จะเป็นการนำข้อมูลนะคะจากหลักฐานที่ได้มาเนี่ยตรวจสอบความถูกต้องนะคะความน่าเชื่อถือแล้วก็นำมาจัดเป็นหมวดหมู่นะคะแล้วก็ตีความ เรียงลำรวมถึงเมื่อเราตีความเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมานำมาเรียงลำดับขั้นตอนนะคะลำดับเหตุการณ์ต่างๆว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนไหนนะคะเรื่องเล่านี้เกิดขึ้นตอนไหนนะคะเราจะมาเรียงเป็นลำดับขั้นตอนนะคะเพื่อนำมาสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะและข้อสุดท้ายค่ะนักเรียนคือการเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูลเมื่อเราเรียงลำดับเหตุการณ์ได้แล้วเนี่ยเราก็เอามาเรียบเรียงอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะนำเสนอออกมานะคะซึ่งเป็นการนำข้อมูลจากหลักฐานที่ได้มาเนี่ยเรียบเรียงเป็นเรื่องราวนะคะเพื่อตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นที่เราตั้งไว้ก็คือหัวข้อที่เรากำหนดตั้งแต่หัวข้อที่1นะคะ ว่า สิ่งที่เราได้มาเนี่ย มีเหตุมีผล มากน้อยขนาดไหนมีความน่าเชื่อถือได้หรือไม่นะคะเกิดการลำเอียงหรือเปล่าในการ ศึกษาหาข้อมูลมานะคะจาก นั้นเนี่ยนักเรียนก็นำมาเสนอนะคะ ในรูปแบบของการนำมาเรียงความเขียนเรียงความเล่าให้ผู้อื่นฟังนะคะหรือนำมาจัดทำเป็นนิทรรศการก็ได้นะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ การศึกษาประวัติศาสตร์นะคะด้วยวิธีการ ศึกษาค้นคว้าโดยการเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 วิธีเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณตาลก็ได้อธิบายพอสมควรแล้วนะคะสำหรับนักเรียนนะคะ จะมี1ใบงานให้กับนักเรียนทำนะคะ คุณครูจะส่งให้ผ่านทาง Messenger นะคะ ให้นักเรียนลอง ทำใบงานของครูตันก่อนนะคะ หากทำไม่ได้หรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามครูตันได้เลยผ่านทางแชทกลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูตันก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย